The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. เป็นเด็กเรียนเด็กเรียนเก่งแต่ไม่ได้รับการสนับสนุนให้เรียนสูงสูงจึงเปลี่ยนการเรียนจากสายสามัญมาเรียนสายอาชีพถูกต้องจะเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าเขาที่แล้วทำผมมาคนี้เสื้อผ้า ขณะอายุยังไม่ถึง20แล้วก็เด้แต่งงานกับสามีชาวไทยซึ่งเป็นข้าราชการแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนจนกทั่งสามีออกจากข้าราชการแล้วก็มาเล่นการเมืองจึงแยกทางกับสามีในขณะนั้นลูกจะเป็นดีไซเนอร์แล้วก็เป็นช่างเสริมสวยที่มีฝีมือเก่งมากเออเสริมสวยหมือเงิน ทางโรงเรียนเสริมสวยและสถานเสริมความงามดังดังหลายแห่งแข่งกันให้เงินเดือนลูกสูงสูงเพื่อให้ลูกไปทำงานกับเขาในที่สุดลูกก็ตัดสินใจเลือกทำงานที่ร้านเสริมสวยชื่อดังในย่านสุขมุมวิทกับมาดามมาดาม มาดามชาวออสเตรเลีย au ที่นั่นมีลูกค้ามากลูกจึงต้องทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่ก็เป็นสาวทำงานกลางคืนทำงานพิเศษอยู่ร้านอาบอบนวดแล้วมักจะเป็นดาวของสถานบริการชื่อดัง วันหนึ่งมีเพื่อนชาวเกาหลีซึ่งพูดภาษาไทยได้เขาชวนลูกไปเที่ยวญี่ปุ่นเออดูชีวิตดูวงจรชีวิตมนุษย์นะ่แปลกเนาะโดยให้เหตุผลว่าเห็นลูกเหนื่อยมากนี่มาแสดงความเห็นใจน่าจะได้พักบ้างลูกก็เลยตกลงไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเขาเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นแต่เพื่อนคนนี้ก็คิดไม่ซื้อ โดยเอารูปถ่ายลูกที่ถ่ายตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นไปหลอกชวนนิกเด็ก,ดกที่ทำงานกลางคืนซึ่งเป็นลูกค้าของลูกว่าเอาไปหลอกลูกค้าเด็กๆลูกค้าเสริมสวยนีย่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นกันดีกว่าเพราะขนาดลูกยังไว้ใจแล้วไปญี่ปุ่นกับเขา อ้างอะไรไมจ้ะเพราะนั้นต้องระวังให้ดีนะ <Yeah. S 1> เด็กเล่านั้นหลงเชื่อโดนหลอกไปก็มีและที่อยากไปเองก็มี <Yeah. S 1> โดยที่ตัวลูกไม่ได้รู้เห็นกับเขาเลย <Yeah. S 1> แต่มารู้เรื่องนี้ในภายหลัง <Yeah. S 1> ต่อมาลูกกเดยรู้จักชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง <Yeah. S 1> เขามาลงทุนในเมืองไทย <Yeah. S 1> แต่ก็โดนเพื่อนโกง <Yeah. S 1> จนหมดตัว เขาจะมาขอความช่วยเหลือจากลูกด้วยการขอจดทะเบียนสมรสด้วยขอขอความช่วยเหลือโดยให้เหตุผลว่าเพื่อผลประโยชน์และเพื่อให้เขาเข้าเมืองไทยได้ง่ายขึ้นซึ่งคนญี่ปุ่นคนนี้ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็มักโดนโกงอยู่เรื่อย จะได้สึกก็ต้องกลับญี่ปุ่นไปส่วนสามีคนแรกของลูกที่เป็นคนไทยถึงแม่จะแยกทางกันแล้วเขาก็พยายามมาคล้องแวะและก็มาขอความช่วยเหลือต่างๆจากลูกเสมอตอนนั้นลูก,ก็รู้สึกเบื่อและเหนื่อยมากจึงตัดสินใจเดินทางไปญี่ปุ่นโดยไปอยู่กับคนญี่ปุ่นที่ลูกได้จดทะเบียนด้วย ซึ่งความเป็นอยู่ที่นั่นลำบากมากวันหนึ่งลูกนัดเจอกับเพื่อนคนไทยด้ยวยกันที่ร้านกาฟแฟก็มีผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายแล้วก็ทำความรู้จักกับลูกเขาพูดไทยชัดมากเราเคยอยู่เมืองไทยมาก่อนแล้วก็ถามลูกว่ามีคนไทยอยากได้งานทำไหมเขาสามารถ าไปฝากตามร้านอาหารหรือร้านนวดให้ได้ขอเพียงแค่ใช้ชื่อของลูกในการติดต่อกับเด็กผู้หญิงที่เมืองไทยเกาหลีนั่นใช้ภาพแต่ญี่ปุ่นใช้ชื่อหลังจากนั้นมาทุกครั้งที่เขาได้เด็กส่งไปทำงานที่ร้านเขาก็เอาค่าในหน้านำมาแบ่งให้ลูก แต่ลูกไม่รับเขาก็ขู่แล้วก็ให้ดูวิดีโอว่าถ้าขัดใจเขาจะมีอันตรายถึงชีวิตอย่างไรบ้างตั้งแต่นั้นมาลูกก็ได้ชื่ออยู่ในกลุ่มของผู้มีอิทธิพลซึ่งเป็นเพราะเขาใช้ชื่อของลูกในการติดต่อหาเด็กผู้หญิงที่เมืองไทยแต่ในอีกด้านหนึ่งลูกก็ได้ชื่อว่าแม่พระ เราให้การชื่อเหลือเด็กที่มาญี่ปุ่นที่เดือดร้อนจากการหนีวีซ่าแล้วก็ไม่มีค่าเครื่องบินกลับเมืองไทยเราได้ช่วยหางานให้ทำช่วยครูนในจ้างไม่ให้เบี้ยวค่าแรงเด็กผู้หญิงดังนั้นทั้งชื่อเสียและชื่อเสียงของลูกก็ดังไปพร้อมๆกันตำรวจก็ต้องการจับตัวลูก ในธณะมีชื่ออยู่ในกระบวนการค้าเด็กเพราะกลุ่มผู้มีอิทธิพลนำชื่อของลูกไปใช้ในขณะที่ลูกกำลังสับสนวุ่นวายแล้วก็กำลังเบื่อญี่ปุ่นลูกก็คิดถึงเมืองไทยแล้วก็อยากสร้างพระมากตามระษาความรู้ที่มีอยู่ตอนนั้นคือถ้าได้สร้างพระตามโบสถตามวัดต่างๆแล้วจะได้บุญมาก ขณะที่ลูกกำลังเตรียมตัวจะกลับเมืองไทยเพื่อมาสร้างพระลูกก็อ่านเจอการสร้างองค์พระประจำตัวและมหาธรรมกายเจดีถ้าประจำโบสถดด์เดียวถ้าประจำตัวนี่หลายองค์ในนิตยสารฉบับหนึ่งที่วางอยู่ในร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นลูกก็รีบโทรใจญี่ปุ่นไปเมืองไทย เพื่อขอสร้างองค์พระด้วยพระที่เมืองไทยบอกว่าคุณโยมอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์จะมีการเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียวที่อาคาบะเนท่านยังชวนลูกให้อยู่สร้างองค์พระที่ญี่ปุ่นตอนนั้นลูกดีใจมากลูกทั้งทําบุญด้วยตัวเองและชวนคนอื่นทำ สร้างองค์พระแกนกลางได้อ่ะสานนิทานสิกกี่องค์ยี่สิบกว่าองค์และสร้างพระภายนอกได้ถึงห้าสิบเจ็ดสิบร้อยหนึ่งสองร้อยองค์สาธุเห็นไหม สองร้อยยี่สิบโกงองทำเองแล้วชววกันอื่นจากนั้นชีวิตลูกก็ไม่ได้กลับเมืองไทยอีกเลยลูกไปผู้หนึ่งที่ได้บุกเบิกกันสร้างสูงปฏิบัติธรรมโตเกียวสาธุและอีกหลายสูงปฏิบัติธรรมในญี่ปุ่นสาธุส่วนบุญทุกบุญที่หลวงพ่อให้ทำลูกก็ไม่เคยขาดตกเลยสักบุญเดียวสาธุซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกภูมิใจมาก ตัวลูกเองปรารถนาจะสร้างบารมีให้เต็มที่นี่คือเรื่องราวที่เธอไล่ฟังและตัดมาคำถามเลยคำถามกรรมอะไรที่ลูกตอมาเกี่ยวข้องกับหญิงกลางคืนทั้งๆก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยตั้งแต่เป็นช่างเสริมสวยที่เมืองไทยจนกระทั่งมาอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วตั้งเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ใช้ชื่อของลูกในทางผิดกฎหมายเจ้าคะการที่มีคนเอาชื่อลูกไปอ้างทําการผิดกฎหมายลูกจะมีกรรมอะไรร่วมด้วยหรือไม่ทําไมลูกถึงมีชื่อในด้านเสียและในด้านดีในเวลาเดียวกันบนอะไรทําให้ลูก รู้สึกอยากสร้างองค์พระจนทำให้ได้มีโอกาสทราบข่าวกันสร้างองค์พระแล้วก็ได้มาสร้างบารมีกมูนะ่ขณะคนญี่ปุ่นที่เป็นสามีคนปัจจุบันของลูกนับว่าเป็นภาระให้กับลูกมากเแล้วลูกต้องคอยดูแลเขาเป็นเพราะเหตุใดที่ลูกและสามีญี่ปุ่นต้องมาเจอกัน แต่ทำไมเขาถึงโดนโกงเป็นประจำเลยเจ้าคะเราเรียนแคสตัดดีมาหลายเรื่องกฎแห่งกรรมเราพอจะสันนิษฐานได้บ้างใช่ไหมจ๊ะสามีคนแรกที่เป็นคนไทยขณะนี้มีสติที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เป็นเพราะวิบากกรรมใดแล้วจะแก้ไขอย่างไรได้บ้างเจ้าคะ เธอก็ยังเป็นห่วงใยลูกชายลูกเป็นคนใจดีใจใหญ่มีเพื่อนมากแต่ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จในชีวิตและการงานเป็นเพราะวิบากกรรมใดส่วนลูกสาวลูกมีก้อนเนื้อที่มดลูกโอ้จะมีลูกดีกว่างี้ถ้าอยังมีลูกก็จะไม่มีครอบครัว้วก็หมดเรื่องนะ ขอบ,บวชซะขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่เขาจะมีโอกาสหายหรือไม่การที่ลูกทำบุญแล้วส่งบุญให้ลูกสาวเขาจะได้รับบุญได้ไหมเจ้าคะแล้วตัวลูกสาวเองจะต้องทำอย่างไรทำไมลูกจึงไม่สามารถตัดห่วงกังวลลูกสาวและลูกชายได้สักทีแล้วทำอย่างไรลูกทั้งสอง ถึงจะรักการสร้างบารมีเจ้าคะคุณพ่อลูกเป็นชาวนาะก่อนตายได้ป่วยทายและอาเจียนเป็นเลือดเป็นพระวิบากกรรมอะไรตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนเจ้าคะส่วนคุณแม่นะเป็นคนมีฐานะแต่โดนหุบมรดกแล้วต้งย้ายถิ่นไปหลายที่ เป็นพระวิบากกรรมใดตายแล้วไปไหนเจ้าคะท่านทั้งสองนึกถึงลูกบ้างหรือเปล่าเจ้าคะกิจการร้านอาหารลูกเป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่นถึงขนาดต้องขยายสาขาแต่เมื่อลูกได้มารู้จักวัดรู้จักหลวงพ่อลูกก็อยากเลิกกิจการเหล่านี้ <when it> <gone> <laughs> ลูกอยากจะขอพรหลวงพ่อให้ลูกได้สร้างบารมีอย่างบริสุทธิ์สะอาดได้บุญไปเต็มๆเ,เจ้าค่ะหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะเตือนขึ้นมาแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปราจากรรมครบคนณพาในอดีตของลูกในหลายๆชาติที่เป็นผู้ชาย ได้ไปเข้ากับพวกนักเลงและผิดสีงกาเมเจ้าชู้จึงทำให้ไปอยู่ในวงจรของผู้มีอิทธิพลและค้าขายประเวณีการที่มีคนเอาชื่องลูกไปอ้างทำผิดกฎหมายลูกก็จะมีส่วนกรรมในการยินยอมเขาแต่แรกแม้เขาจะบังคับในตอนหลังก็ตามกรรมนี้จะส่งผล้ไปอยู่ในวงจรของคนผาน ซึ่งจะท้า้ไปตกอยู่ในวงจรของอบายภูมิด้วยเพราะมันไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องการค้าประเวณีแม้ลูกจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวก็ตามที่ชื่อเสียพระครบคนผ่านแต่ด้านดีพระลูกไปช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ยากลำบากจ้า ลูกและสามีญี่ปุ่นต้องมาเจอกันรักกันในอดีตในสมัยที่ลูกเป็นผู้ชายและคบกับน,นักเลงสามีของลูกในชาตินั้นคือลูกน้องเก่าที่คอยติดตามทำงานตามสั่งล่ะจ้ะการที่เคยทำร่วมกันทำให้ชีวิตในสังสารวัตรต้องมาเจอกันในสถานะที่เป็นสามีภรรยา และลูกก็ต้องรับภาระในการดูแลเขาที่สามีโดนโกงเป็นประจำเกิดกรรมที่ไปโกงเขามา,มากตามมาส่งผลในชาตินี้สามีคนแรกของลูกมีสติไม่สมบูรณ์เพราะเขามีเศษกรรมสุรานอดีตตามาส่งผล จะแก้ไขก็ต้องสร้างบุญทุกอย่างแล้ะติฐานจิตให้พ้นจากกรรมนี้บ่อยๆจ้าลูกชายลูกเป็นคนใจดีใจใหญ่มีเพื่อนมากแต่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะปัจจุบันยังติดใ,ในบายามุกดื่มเหล้าข้าวสังคมเพื่อนมากก็จะคิดเรื่องธรรมะหากิน จึงชอบเลี้ยงเพื่อนแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่อีกทั้งทานในอดีตก็มีไม่มากจะแก้ไขก็ต้องอุดรอยรั่วโดยเลิอกอาบายมุกดังกล่าวแล้วก็ตั้งใจทำงานพัฒนาความรู้ความสามารถของตนและตั้งตัวอยู่ในบุญและพรระัตนตรยัยชีวิตก็จะกลับมารุ่งเรืองได้ ลุกษาเปนก้อนเนื้อที่มดลูกราะกรรมการเมเนดิตชาติโอกาสหายก็ห้าสิบห้าสิบลูกษาอนุโมทนาบุญจากการที่ลูกทำให้เขาก็จะมีส่วนแห่งบุญนี้จ้าแต่ลูกษาทำเองด้วยจะยิ่งดีโดยทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้ดี จะได้ไปตัดรอนวิบากกรรมเกา่าแม่กับลูกนะ่ะการจะตัดห่วงกังวลกันกน่มันไม่ใช่ง่ายแต่ก็ต้องห่วงอย่างถูกหลักวิชาคือจะต้องทำใจให้ใส,ส่ใส่การปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญทุกบุญแล้วก็คอยประคับประคองลูกชายและลูกสาว ใดยการแนะนำให้ลูกทั้งสองมีกัลายาณมิตรที่ดีคบเพื่อนที่ดีจะได้นำพาไปสู่สิ่งที่ดีจึงจะเข้าใจเรื่องบุญได้คุณพ่อมีวิบากคำสุราและฆ่าสัตว์ทำอาหารจึงทำให้ก่อนตายถ่ายและอาเจียนเป็นเลือด ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกด้วยกรรมโุราและฆ่าสัตว์กำลังถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานคุณแม่มีฐานนิด,นดีแต่โดนหุบมรดกเพราะกรรมจะเคยหุบมรดกของพี่น้องในอดีตชาติจนทำให้พี่น้องต้องย้ายที่อยู่ไป รากกับของตัวเองในชาตินี้จ้าตายแล้วใหม่ๆเป็นกายสัมภเวสีร่อนเล่อยู่ต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อทิศไปให้ก็ไปเป็นภูมิาเทวาที่มีสภาพดีขึ้นกว่าเก่าส่วนพ่ออยากได้บุญอย่างเดียวเพราะอยากจะพ้นกรรม ที่โดนกรอกน้ำทองแดงร้อนแม่ก็อยากได้บุญเพื่อจะได้มีสภาพที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีกจ้าลูกนะควรจะเลิกกิจการมัจจุบันที่จะทำให้มีวิบากกรรมติดตัวและหันไปหากิจการใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีวะที่จะไม่ทำให้มีวิบากกรรมติดตัวดีกวา่า เงินที่ได้ก็จะเป็นเงินที่บริสุทธิ์มามาทำบุญก็จะได้บุญมากแม้ทรัพย์อาจจะน้อยกว่าเดิมบ้างจ้าขอยลูกตั้งใจสั่งสมบุญและมันตรึกประลึกนึกถึงบุญให้ได้ตลอดเวลาลูกก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้จ้า escapes the law of karma belief in cause and effect means belief in the law of karma